เป็นแค่คนงานเงินเดือนแค่เนี้ย หัดเจียมตัวซะบ้างนะเราอะ
เฮ้ย ใช่พี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งว่ะ Yes
รางวัลที่หนึ่ง อืมพี่เอาไงดีอ่ะ
พี่วิน
อ้าว
อ่ะ เอาน้ำมาให้
โอ้ขอบคุณครับทราย
เหนื่อยไหม
<laughs> นิดหน่อยขอบคุณนะ
จ้า
ร้อนจังเลยอะเมื่อไหร่แท็กซี่จะมาวะเนี่ย
แคทครับ อากาศร้อนๆอ่ะกินน้ำก่อนไหม
ไม่ต้องเอามาให้แล้วนะฉันไม่กินอ่ะเก็บไว้กินเองเหอะ ทีหลังอ่ะหัดเจียมตัวซะบ้างนะ
ทำไมแคททำแบบนี้อ่ะ พี่หวังดีกับแคทนะครับ พี่ชอบแคทนะ
หวังดีเหรอพี่วิน ดูสารรูปตัวเองสิเสื้อผ้าอะไรอ่ะตัวละ100เหรอเป็นแค่คนงานเงินเดือนแค่เนี้ย หัดเจียมตัวซะบ้างนะเราอะ แคทสิเป็นสาวออฟฟิศเงินเดือนก็สูงกว่าพี่ ใช้สมองคิดมั่งนะพี่วิน เหนื่อย
โหแรงเวอร์ อย่าไปสนใจเขาเลย คนอะไรก็ไม่รู้
เป็นเพราะพี่มันจนใช่ไหมอ่ะเขาถึงไม่ชอบพี่อ่ะ
ไม่เอาบอกว่าอย่าคิดมากไง
เหนื่อยจังวะ จะเลิกงานแล้ว
พี่วินพี่วินพี่วิน
อะไร
พี่ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมพี่ซื้อใช่ไหม
ซื้อทำไม
ตรวจหรือยัง
ไม่ได้ตรวจทำไมอ่ะ
เอาออกมาตรวจสิแล้วออกมาตรวจ
แบบ
เลขมันออกเลขมันออกเลขมันออกไอ้นี่
เลขอะไรอ่ะ
0 0
ศูนย์อะไร
0 5 5 0 5 5 3 8 0
เดี๋ยวอะไรนะ
0 5 5 3 8 0
0 5 5 3 8 0เฮ้ย
3 8 0
ใช่พี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งว่ะ Yes
รางวัลที่หนึ่ง อืมพี่เอาไงดีอ่ะ
6 ล้าน6 ล้าน
ใช่
นี่ทางนั้นนะต้องเลี้ยงด้วยนะต้องเลี้ยงนะ
ไง แล้วเราจ่ายตังค์นะ
โอ้ย6 ล้านก็เลี้ยงดิ
6 ล้านเลยอ่ะ
กินอะไร
กินอะไรดิ
กินอะไร
กินอะไรก็ได้ที่แพงๆเลยนะ
เดี๋ยวจัดให้
เย้
ไปไหนกันอะ
พี่กำลังจะไปกินตอนเย็นกัน
ให้แคทไปด้วยคนได้ไหมคะพี่วิน
จริงอะ จะไปพี่จริงเหรอ
ไปจริง
งั้นเราก็ไปหมดนี่นี่แหละ นะ ไป
เออไปก็ได้เย้ไปกิน
ไป นี่ พี่เห็นว่าแคทอยากได้อะครับ
โอ้
ชอบไหม
ชอบ
นี่ใบนี้ใบนี้
อุ้ย
อันนี้เลยเห็นเปล่าพี่ซื้อมาให้นะ
อุ้ยกระเป๋าใบนี้แพงมากเลยนะคะพี่วิน
เพราะพี่เห็นเราอยากได้ไงพี่ก็เลยซื้อให้
อืม มันแพงมากจริงๆอะ
ชอบไหม
ชอบค่ะพี่วินพี่วินน่ารักจังเลยอุ๊ยของเยอะจัง
ก็แคทอยากได้อะไรอ่ะพี่ให้ได้หมดแหละ
จริงเหรอคะพี่วิน
จริงสิ
อืมพี่วินคะคือทุกวันเนี้ยเวลาแคทไปทำงานอ่ะแคทจะต้องนั่งรถเมล์ไปทุกวันเลยแล้วเพื่อนๆทุกคนอ่ะเขาก็มีรถยนต์ ขับกันหมดเลยอะค่ะพี่ คือแคทก็อยากจะให้พี่วินซื้อรถยนต์ให้แคทสักคันหนึ่งได้ไหมคะพี่วินนะ อยากได้สักคันหนึ่งอะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ซื้อให้
จริงเหรอ จริงเหรอเย้พี่วินน่ารักที่สุดเลย
จริงสิ ครับ ชอบไหม
น่ารักจังเลยชอบค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อรถกันนะ
ได้เย
อยากได้ยี่ห้ออะไร
้ ซีวิก
อ๋อจริงว่า
ใช่
พี่วิน
หืม
พี่ว่าแคทมันแปลกๆนะ
แปลกไงอ่ะ
ก็ตั้งแต่ที่พี่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะนะ แคทมันก็เข้ามาตีสนิทกับพี่ขอพี่คบเป็นแฟนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ออซอพี่ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยนะแค่หน้าพี่เนี่ยยังไม่อยากจะมองเลยแถมทำท่ารังเกียจด้วยซ้ำดูตอนนี้สิโอ้โห ออดอ้อนขอแต่ของแพงๆพี่ไม่แปลกเหรอ
อื ม มันแปลกยังไงอ่ะพี่ว่าเราคิดมากเกินไปหรือเปล่าทราย มันก็เป็นปกติปะวะที่พี่เป็นแฟนเขาพี่ก็ต้องซื้อของให้เขามันก็ปกติอ่ะ
ก็รู้แต่ว่ามันมากเกินไปพี่เข้าใจไหมมันไม่จำเป็นที่จะต้องขอของแพงๆขนาดนั้นนะแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันไม่อยากจะบอกพี่นะ
อะไรอ่ะ
คือฉันเห็นแคทยืนคุยกับผู้ชายและที่สำคัญนะยืนกอดกันอย่างนี้เลย ฉันว่านะแคทมันต้องหลอกแดกพี่แน่ๆเลยหลอกเอาเงินพี่แหละ
อ้าวพี่วินยังไม่ไปแต่งตัวอีกเหรอ เดี๋ยวไม่ทันนะสายแล้วเนี่ย
พอดีพี่ไม่สบายนะแคท แคทไปกับเพื่อนเถอะ
โอ้ ได้ไงอ่ะพี่วิน แคทกล่าวว่าจะไปกินข้าวเสร็จ แล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปช้อปปิ้งต่อ พี่วินดูเสื้อผ้าแคทสิ มันออกจะเก่าแล้วนะอ๋อและที่สำคัญนะเคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะ ออกกระเป๋ามาใหม่ด้วยนะ หนูก็เลยกะว่าจะขอเงินพี่วินสัก500,000ได้ไหมคะ
อะไรนะแคท500,000เลยเหรอ แล้วที่พี่ให้ไปครั้งที่แล้วต้อง300,000น่ะไปไหนหมดอ่ะ
โห ก็300,000นั้นน่ะ หนูจะต้องให้พ่อให้แม่ ไหนจะต้องซื้อค่าของใช้อีกที่บ้านอีกอะไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ารถที่บ้านนอกอีกอะพี่วิน แล้วซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม2-3ใบมันก็หมดแล้วอะพี่
แต่แคทครับ พี่ไม่สบายอยู่นะแคท cancel เพื่อนเราก็มาดูแลพี่ได้ไหม
นัดหนูนัดเขาไว้แล้วด้วยอ่ะ มันก็ไม่อยากผิดคำพูดอะพี่วิน พี่วินไม่สบายอ่ะ พี่วินแค่กินยาเดี๋ยวก็หาย งั้นเอางี้ พี่วินโอนเงินให้แคทสัก500,000นะพี่ นะพี่วินนะ นะพี่วินนะ นะ พี่วินน่ารักที่สุดเลย งั้นเดี๋ยวแคทไปหาเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวรีบมานะคะ บ๊ายบาย
เห็นไหมเนี่ยแทนที่เลิกงานเราก็จะได้กลับบ้านกลับต้องมาดูแลพี่เนี่ยสายฮะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่วินเรื่องเล็กน้อยน่ะ อ่ะนี่จิบน้ำหวานก่อน ในเลือดเนี่ยจะได้มีน้ำตาลบ้างอ่ะ
จ้าจ้า
แล้วก็กินยาซะนะ
จ้า
นี่เป็นอะไรกันอะ
อ่ะ
แล้วทำไมทรายถึงมาอยู่ห้องพี่แบบนี้ แหม ได้กันแล้วสินะ
เอ้ยมันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
ตอนเนี้ยก็อาจจะไม่มี แต่ถ้าฉันกลับมาช้ากว่านี้ก็ไม่แน่ แกอยากได้ผัวฉันตัวสั่นเลยสิ ฉันเห็นแกตั้งแต่ที่โรงงานแล้วนะ แหม ทำมาเป็นใกล้ชิดอิดออด อยากได้ผัวฉันขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะเขามีเงินใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยแคทมันจะมากเกินไปปะวะฮะ
มันไม่มากเกินไปหรอก
นี่แกด่าฉันด้วย
เอ้ยพอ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 พี่บอกให้พอ นี่มีหงุดหงิดอะไรมาเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเลยอารมณ์เสียอะไร
เออ
จะไม่ให้อารมณ์เสียได้ยังไงล่ะ แคทรอเงินพี่อยู่ ไหนพี่บอกว่าจะโอนให้กับแคทไง โอนสิ
อ๋อ
เร็วๆ
ได้
โอนเลยสิ โอนตอนนี้เลย
ได้ เดี๋ยวโอนให้ อยากได้มากใช่ไหม
ใช่
โอนละ
ไหนอะเงินไม่เห็นเข้าบัญชีเลย
พี่โอนแล้วแต่พี่โอนให้ทรายมัน
เอ้าทำไมโอนให้มันน่ะอ๋อ ค่าได้เสียกันใช่ไหม
พอได้แล้ว เลิกดูถูกคนอื่นเขาสักที นี่คือตัวตนของเธอใช่ไหม หากพี่ไม่รวยอ่ะหรือพี่ไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเธอก็มีวันที่จะมารักพี่มาชอบพี่ใช่ไหม
โอ๊ยเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว ก็พี่อยากโง่เองอะฉันอยากได้อะไรอะพี่ก็ซื้อให้กับฉันเองอะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมเงินแล้วก็บ้านรถอะไรอย่างเงี้ยพี่ให้เขาให้หนูเอง
สรุปที่ผ่านมาเนี่ย แคทหลอกพี่ใช่ไหม
คนโง่ก็อยู่กับคนโง่ไปสิและตอนนี้นะฉันก็มีแฟนใหม่แล้วด้วยเขาทั้งหล่อถึงรวยและที่สำคัญนะเขาสามารถดูแลฉันได้ตลอดชีวิตและตอนนี้ฉันก็ออกจากงานแล้วด้วย อ้าวอาร์ตมาได้ไงอ่ะ
เอ้า คนนี้เหรอแฟนใหม่ของคุณ ที่บอกว่าทั้งหล่อทั้งรวยแล้วก็จะเลี้ยงดูคุณไปตลอดชีวิตเนี่ยนะ
ใช่คนนี้นี่แหละ
เขาเป็นเพื่อนพี่เองแหละ
ฮะ เพื่อนพี่
อืม
ใช่ครับ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว
อืมใช่
และผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะเลี้ยงดูคุณไปตลอดชีวิต ผมไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอกครับ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณ ของแพงๆที่คุณซื้อให้ พร้อมทั้งเงินสดด้วยนะครับ ต่อจากนี้ ก็คงต้องคืนเจ้าของเอาไปอะครับ
พวกแก หลอกฉันเหรอ
แคทไม่ได้ฉลาดคนเดียวนะแคท พี่จะบอกให้นะว่าหลักฐานทุกอย่างพี่เก็บรวบรวมไว้หมดแล้วตอนนี้พี่ก็แจ้งตำรวจแล้วด้วย ต่อไปนี้เนี่ยพี่ก็ขอให้แคท มีความสุขมีความสบาย แต่ไปสบายในคุกนะครับ
พวกแกหลอกฉัน แก